สวัสดีค่ะ บิเดียสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนแล้วเร็วสวัสดีค่ะ ใกล้ดูรถไฟหนุนรถไฟเห็นไหมหนุน เรากำลังจะพากันเดินเข้าไปในเมืองค่ะ น้องบิเดียเห็นรถไฟไหมสีฟ้าๆนั่น บิเดียเดี๋ยวมองมาฝั่งนี้ ใกล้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  เห็นรถไฟไหมลูก สวยหรือเปล่า ไปเราไปกัน โอ้ย ไก่ด้าด่ะ เห็นเอาเปล่านู่นรถไฟเห็นเปล่า วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดออกเยอะมากเลยใช่ไหมลูก บิเดียร้อนไหม อยู่ในแดดนี่นึกว่าประเทศไทยเลยค่ะวันนี้ ร้อนเหงื่อออกเลย โอ้บิเดียมองรถไฟใหญ่เลยนู่น รถไฟปูนปูนรถแมคโครเขาทำอะไรไม่รู้ค่ะ นู่น เขากำลังสร้างอะไรไม่รู้ พากันเดินออกมาจากบ้านจ้ะ ไปเราไปกันนะคะนู่นเราไปดูรถไฟปูนปูน เห็นไหมคะ บิเดียเห็นไหมลูก ไหนโชว์คุณลุงคุณป้าหน่อยบ้านเรามีรถไฟไหมสีสวยไหมสีฟ้า <laughs> มีกี่สีมีสีแดงด้วยใช่ไหม นี่ไป เราเดินเข้าไปดูในเมืองสิโอ้ยเห็นชิงช้าด้วยโน่นค่ะชิงช้าหมุนอยู่โน่น ชิงช้ายังไม่ไปเลยบิเดียเราพาคุณลุงคุณป้าไปดูชิงช้ากันเนาะ เนี่ยค่ะกิ๊บก็เดินเลาะ ทางรถไฟนี่แหละค่ะเดินมาจากบ้านก็ไม่ไกลนะคะในเมืองก็ประมาณสิบนาทีก็ถึงค่ะ พาบิเดียเดินเล่นก่อนอากาศดีนะคะ นานๆนะคะต่างประเทศจะอากาศดี <laughs> ถ้าแดดออกก็ต้องรีบนะคะรีบเดิน หน้าหนาวอยู่แต่ในบ้านเนาะ โอ้ยบิเดียเห็นชิงช้าหรือเปล่ายังหมุนอยู่เลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวบิเดียลุก บิเดียเห็นไหม เดี๋ยวลูกบิเดียดูชิงช้าโน่น โน่นค่ะชิงช้ายังหมุนอยู่เลย อ่า เดี๋ยวเราจะพาคุณลุงคุณป้าไปดูชิงช้ากันเนาะ ครับ แดดเนาะลูก แดดร้อน เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปในเมืองเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงนะคะ จักรยานค่ะเยอะมาก นู่นชิงช้าสวรรค์หมุน อยู่ตรงนู้นค่ะบิเดียเห็นรถไฟสีเหลืองไหม บิเดีย <laughs> มองเข้าทำไมลูก นู่นรถไฟเห็นไหม สีเหลืองบุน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  นู่น รถไฟหน่นจะไปโคราชหน่น นี่ นี่จะ ทางลงไปนะคะเราไม่ลงนะคะเรามีรถเด็กเราก็จะ ขึ้นลิฟต์ไปนะคะ อย่า ปิดแล้วตื่นเต้นหรือเปล่า โอ้บิเดียเหงื่อแตกบ่ลูก <laughs> ร้อนโอ้ ว้าว spannend ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราเดินมาสองคนนะคะป๊าป๊าโรเบิร์ตไปทำงาน แดดดีเราก็เดินเล่นค่ะ นี่คนเขาก็เดินขึ้นไป บนสถานีรถไฟนะคะ กิฟกับน้องบิเดียก็พากันขึ้นลิฟต์นะคะ ฮัลโหล กดลิฟต์ก่อนนะคะ บิเดีย ในลิฟต์ยังไม่มา แสดงว่ามีคนลงมาหรือเปล่าบิเดีย โอ้คนเยอะแยะเลยหลบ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  โอ้ย เยี่ยมขนาดลิฟต์ แล้วก็กดเลขหนึ่งนะคะ บิเดียกดเป็นหรือเปล่าบิเดียกดเป็นไหม ยังไม่เป็นเนาะ อืมอีกหน่อยน้องบิเดียก็กดแล้วกดให้แม่ อ้าว ถึงแล้วค่ะ นี่เขาทำ ร้านขายของใหม่นะคะสีส้มสวย <laughs> อันนี้เขาก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ กำลังปรับปรุงอะไรก็ไม่รู้ค่ะนานแล้วนี่ทางเข้านะคะ ถ้าไปเมืองหลวงอัมสเตอร์อัมสเตอร์ <laughs> อัมสเตอร์ดัมนะคะ อัมสเตอร์ดัมเราต้องไปทางนี้นะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ก็ได้นะคะนี่หรือว่าเราจะซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นตู้นะคะเราก็ มาซื้อตรงนี้ได้นะคะ ใช่ไหมลูกเราก็บอกคุณลุงคุณป้าที่ประเทศไทยด้วยเนาะ ที่เนเธอร์แลนด์แม่ยังไม่เคยซื้อเลยนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้นั่งรถไฟ <laughs> มีแต่เดินนะคะกับน้องบิเดีย อันข้างในนะคะนี่ก็จะเป็น นี่ร้านขายของนะคะ นี่ก็เป็นตู้นะคะตู้ซื้อบัตรนะคะ ซื้อตั๋วนะคะนี่เดินออกไปก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ นี่บิเดีย อันนี้ที่กิฟเดินเอ่ยยืนนะคะก็เป็นด้านหน้าสถานีรถไฟนะคะ นี่ ก็จะเป็นตึกสูงๆนี่นะคะ ในเมืองเรามีตึกเดียวนะคะ เดินไปทางไหนก็ไม่หลงนะคะเพราะว่าถ้าหลงก็เดินมาหาตึกเลยนะคะ บิเดียเห็นไหม โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวหมุนให้น้องบิเดียดูก่อนบิเดียดู ดูชิงช้าสวรรค์ก่อน ใกล้ บิเดียเห็นไหมลูกโน่น อื ไปขึ้นไหมแต่ว่ามาม่ากลัวความสูง <laughs> แม่ไม่กล้านั่งนะคะ กลัวความสูงนะคะกิฟ <laughs> อืม เราไปไหนกัน นี่นะคะ อากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าสถานีรถไฟนะคะ เราจะข้ามไปไหม เดี๋ยวไม่เราเดินไปฝั่งนี้ดีกว่า เราเดินไปบ่อยแล้วฝั่งโน้นเนาะบิเดีย นี่ โน่นนะคะที่เราเห็น ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็น สถานีรถบัสนะคะ วิ่งอยู่ฝั่งโน้นนะคะ จะไปจังหวัดไหนอะไรยังไงนะคะ ก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ รอบเมือง แต่ว่าเราไม่เคยขึ้นนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ในเมืองค่ะ เราก็เดินเอาแล้วก็ ปั่นจักรยานนะคะ ไป เดี๋ยว กิฟกับน้องบิเดียจะพาคุณลุงคุณป้าไปดูฝั่งโน้นนะคะ นี่ พามาดูรูปปั้นอีกแล้วค่ะ <laughs> บิเดีย เห็นไหม เดี๋ยวโชว์คุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ ว่าบ้านเรามีรูปปั้นสวยมากเลยนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ นี่ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์นะคะ ยังไปไม่ถึงไหนเลย บิเดีย <laughs> ไปไหนเราไปไหนกันลูก ไปเราไปเดินกัน อันนี้กิฟเคยไปถามตั๋วแล้วนะคะ ของเด็กก็ ประมาณหกยูโรนะคะ ของผู้ใหญ่ก็ประมาณสิบสองยูโรค่ะ เนี่ย สิบสองยูโรก็ประมาณสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยกว่าบาท โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ สูงสูง ขนาดพี่เดีย อืม นี่ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ไปแล้ว บิเดียเห็นไหมลูก อาหารหันให้น้องบิเดียก่อน บิเดียเห็นไหม เห็นชิงช้าไหม ใกล้ เห็นหรือเปล่า จ้า นี่โอ้ อืออะไรคะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปฝั่งนี้ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยค่ะ นี่ โอ้ยรถเยอะหยุดก่อนนะคะ ให้รถไปก่อน เดี๋ยว บิเดีย <laughs> อย่าโยนจุกนมลงน้ำนะลูกเฮ้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าดูวิวนะคะ วิวในเมืองเลียววาเดนนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำแบบนี้ดีไหมเออ นี่นะคะ <laughs> บิเดีย น้ำนะคะ น้ำทุกที่นะคะ ที่เนเธอร์แลนด์จะเป็นสีขี้เป็ดนะคะ <laughs> เป็นสีขี้เป็ดนะคะ แต่ว่ามันไม่เหม็นนะคะ นี่นะคะ ในเมือง โอ้ยบิเดีย โอ้ย นี่อันนี้ก็ ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำเลยค่ะ ก็ส่วนมากเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็จะมี เอ่อ จะมีสะพานเนี่ยค่ะ สะพานมีน้ำมีเรือค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์เลย นี่มีกล้องด้วยบิเดีย กล้องสองทางไกลเนี่ย ดูวิว พูดบิเดียดูยังไม่เป็นหรอก ไปไปเดินไปต่อนะ นี่บิเดียเห็นน้ำตกไหม โอ้ <laughs> มีน้ำตกด้วยนะคะ ทำไมมันไม่สูงสูงอ่ะบิเดีย เห็นไหมสวยไหมลูก เดี๋ยวหันไปฝั่งโน้นหันไปฝั่งโน้นเห็นเปล่า นี่น้องบิเดียพามาดูน้ำตกนะคะ ในใจกลางเมืองเลียววาเดนเลยนะคะ <laughs> มีนกนะคะบิเดียชอบดูนก โอ้ ว้าว heel mooi สวยไหมลูก โอ้บิเดียตั้งใจดูมากเลย นี่ แล้วถ่ายรูปไปให้ป๊าป๊าดูด้วยนะ เอ้า ทำไมมันหยุดอีกแล้ว หยุดอีกแล้วค่ะ นู่นนะคะ นี่ค่ะ ในเมืองเนาะ เดี๋ยวกิ๊บกับน้องบิเดียก็จะพากันเข้าไป หาซื้อ Ja, natuurlijk. Ja, even stop. อ้าว เมื่อกี้มีสาวๆนะคะไปแล้ว สาวๆกลุ่มนั้น ให้ถ่ายรูปให้นะคะ <laughs> บอกว่าขอถ่ายรูปให้หน่อยเขาบอก ก็เลยถ่ายให้เขาเอาหนุ่มมาทำอะไรคะ เดี๋ยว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 เราบอกคุณลุงคุณป้าก่อน เอ้าบีเดียโอ้ย มันสกปรกลูกอ่ะ มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นั่นนี่ แบคทีเรียมันทำงานอยู่ <laughs> อ่ะบีเดียบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าก่อนเร็วๆ เดี๋ยวน้องบีเดียพามาเที่ยวในเมืองใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ บีเดียโอ้ย